อ่ะจะยืมเท่าไหร่
200เอามา5,000 20,000
อะไรสอง อะไรนะ200
เอาเร็วเร็วเร็วโหแม่เย็ดเลยเดี๋ยวกูก็ลืมอีก ลืมอีดอกทองเลย
โอ้พูดจาไม่เอาแล้วพูดจาไม่พอไม่ให้
มึงจะเอามาไหมสัญญาให้กูลุกนะ
กระโดดมาเลยกระโดดมาเลยท้าให้กระโดดมาเลยค่ะ
แม่เย็ดอีดอก
ท้าให้กระโดดมาเลยนะ
ลูกไอ้ลูกอีดอกไม่ได้มันด่ากู
แป๊บหนึ่ง ยืม200
200จ่ายน้องสาว20,000
หรอยืม200
20,000หมื่นก็ได้ครึ่งหนึ่ง
หรอ
ยืม20,000
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆตกลงหมื่นใช่ไหม
ยืม 200 หรอ
แล้วก็ไอ้นั่นวันที่เท่าไหร่วันที่18เพราะว่า
หืม อะ อะไรนะแม่เอาอะไรนะ
ไอ้นี่มัน ป้าเอาเงินมาให้มัน
พูดดังๆสิแม่เอาอะไรนะ
นุกมึงจะเอามาไหมกูทำบัญชีเงินกู100 ล้านนะนี่เดี๋ยวกูก็ลืมเลย
ยืม แม่ยืม200
20,000
แม่ยืม200นะ
20,000
โอเคแม่ยืม 200
ช้างมากเจ๊สิทำไมบัญชีอย่างนี้วะ
แม่ยืม200นะ เป็นพยานด้วยนะ ว่าเนี่ยแม่ยืมเงิน
คืนวันไหนทำสัญญาก่อนว่าคืนวันไหน
คืนวันไหน
แล้วไอ้ตัวนั้นก็อีกตัวหนึ่งนั่นน่ะ
คืนวันไหน
ดอกเท่าไหร่
ดอก
อีกวินาทีกูคืนมึงมา
ตอนนั้นยืม20,000ดอก 4,000
อันนี้เงินกู
อันนี้200ขอดอก500ขอดอก80
คงได้หรอกนะอีเหี้ย
ขอดอก80อ่ะเป็นพยานให้ด้วยนะคะว่าแม่เทพเขาขอยืมเงินนุกนี่คือข่าว
เดี๋ยวป้าจะไปให้มัน
ดวงของคุณแม่ขาลงแล้วล่ะค่ะนะมา
ดึงมา
ขาลงแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆมา
ที่พูดเมื่อวาน ได้เงินใน
เอาอีดอกไหม
20,000นั่น
เพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะคะ
คืนเขา วันที่18 วันที่เท่าไหร่โอ้
แก
ไม่ไล่ด้วยเลย
เล่นอยู่ไหน
วันนี้เดี๋ยวเราจะจับหัวขโมยกัน
วันที่ 18 จะสิ้นเดือน
เดี๋ยวรอให้คุณแม่เคลียร์ธุระก่อนนะคะเดี๋ยวนุกกี้จะเข้าเรื่องเลยแชมป์
เอาวันที่18 สิ้นเดือน
ยืมโทรศัพท์หน่อยสิ
ของใครสิ้นเดือน
แชมป์จ๋า ยืมโทรศัพท์หน่อย
ไหน
ที่มึงถ่ายคลิปวิดีโอไว้อะ
เขียนแล้ว
เพื่อนๆคะมาค่ะนะ เดี๋ยวให้แม่เขาทำเคลียร์ธุระก่อนเดี๋ยวก่อนที่จะเคลียร์ธุระนุกกี้จะโชว์หลักฐานให้เพื่อนดูว่า
กูไม่ได้เขียนให้ป้าดู
เฮ้ย
สิ่งที่นุกได้โพสต์ไปเมื่อ2วันที่แล้วว่า
เองนั่นหลงลืม
ของที่นุกหายไปคือน้ำหอมอะ
อย่ามาแสดง
ใครเป็นคนเอาไป
แล้วมันมีไหมอันนี้มีไหม
ขอคลิปหน่อยขอ
ใจเย็นๆสิ
โทรศัพท์มึงไง
ไม่กู
หนูว่าหนูเครียด
มาแค่เครื่องเดียว เอาเครื่องมาเร็วกูจะเอาให้แฟนคลับให้ดูหลักฐานว่าทำไมของกูหายไปได้ยังไง
มึงพูดอะมึงอย่ามีอารมณ์นะไอ้นุ๊กมึงอย่าใช้อารมณ์กันนะ
นกนี้เอา 20,000
กูถีบนะ
นุกไม่ชอบ
มึงทำบัญชีจะยุ่ง
นุกไม่ชอบ
ทำอะไรอย่าอารมณ์ใส่น้องใส่ลูกกูนะ
เอาโทรศัพท์มาเราจะได้รู้กันว่าใครขโมย
ใครขโมย ขโมยอะไรวะ
เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะคะแล้วเพื่อนๆจะตกใจอ่ะแชมป์เร็วๆสิโอ้โหช้าจังเลยแฟนคลับเขารอนานแล้ว
เออ แล้วป้าก็ค้นดูมันอยู่ไหนวะ
โมโหเพื่อนๆ
มึงไม่เอาโทรศัพท์มาล่ะ
กูลืม
จบ
มึงน่ะอีโง่
มึงโง่
อ่ะเพื่อนๆ
แล้วป้าลืมไหมว่าเอาเงิน
แป๊บนึงนะ
เจ้านั้นมาให้
ขอกลับกล้องก่อนมึงไม่มีคลิปโป้ใช่ไหมมึงแอบดูทวิตเตอร์หรือเปล่าเนี่ย แอบดูทวิตเตอร์ชักว่าวเหรอ
โอ๊ย
อ่ะเพื่อนๆเรามาดูหลักฐานกัน อันนี้รูปใคร อันนี้คือใคร แม่เทพไหม อันนี้ไม่ใช่ภาพนะคะเพื่อนๆเรามาดูอ้าวอีดอกเรามาดูคลิปกันเลยค่ะ
อ๋อ ตอนที่ 20,000 20,000 ไอ้ที่ว่านั่นน่ะเอา
ดูนะอ่ะเพื่อนๆนี่แม่เท
หมื่นให้แชมป์นี่มันเงินนี่
พกำลังเข้าไปก้องแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนี่ยค่ะดูน้ำหอม
ป้าแล้วป้าไปคืนเขาเออใช่ใช่
อันนี้รู้ไหมว่าอะไร จุปจุบวิตามินเขานึกว่าน้ำหอมนะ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 มีการแกะดมอีกโอ้
เซเล
ย
่
เจเล่มีดมเจเล่เขาคิดว่าเจเล่เป็นน้ำหอมเพื่อนๆเอาดูสิมีการค้นด้วยโอ้โหมีการเลือกมีการชมโอ้กระเป๋ามีการ
ช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
มีช้อปปิ้งค่ะเพื่อนๆ
เข้าช็อปแม่
ดูร้ายไหม ร้ายไหมเพื่อนๆอ่ะดูสิดูสิดู เห็นไหมโอ้ตายแล้วอ่ะเดี๋ยวย้อนมาอีกรอบหนึ่ง อ่ะย้อนมาอีกรอบหนึ่งค่ะเห็นไหมเห็นไหมอุ้ยมีดูชั้นบนชั้นบนชั้นสอง
มันไม่มี
อ๋อ นั่นเจเล่ค่ะแม่ค่ะเจเล่ค่ะไม่ใช่น้ำหอมไม่ใช่น้ำหอมนั่นเจเล่นั่นเจเล่เอามีแกะดมอีก <laughs> เพื่อนๆค่ะเห็นไหมเขาคิดว่าเจเล่ไรใช่ไหมเจเล่วิตามิน
เจเล่วิตามินเป็นน้ำหอม
เป็นน้ำหอม
เหมือนเดินอยู่ในช็อป
เขานึกว่า เนี่ยเหมือนเดินอยู่ในช็อปมีการค้นกระเป๋านะมีการหยิบ
ก็รู้เองก็เห็นอยู่ที่ว่าเองจะเอาเงินเนี่ย
นะ แล้วเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่คุณแม่หยิบของนุกไปเขาไปไว้ตรงไหน
นะเองก็ได้ไปแล้วเองก็เคลียร์นะแต่นี่
อ่ะมา
ก็บอกแล้วนึกว่ากูมีเงินไงวะ
หนูดูดิแม่บ่นอยู่แล้วอ่ะ
ฮะกูถามหน่อยดิ กูรวยไงวะอย่างนี้
อะไรเหรอ พี่นี้ฟังห
เป็นควยเลยกะ
นูขอหนูเคลียร์กับปัญหาเขาก่อนหนูไม่ยอมบอกเลยเรื่องนี้หนูไม่ยอม
เคลียร์เลย
เรื่องนี้หนูไม่ยอมพี่นิ
เคลียร์เลย
ดู
เคลียร์เลย
เพื่อนๆดูนะคะ1 2 3 4 5 และ 6 7 8 9แล้วเราถามบอกว่าแม่เอามาจากไหนกูซื้อมา
มึงอย่ายุ่งของกูนะแม่เย็ด แน่นอน
หนูก็ถามว่าซื้อจากใครกูซื้อจากไหนก็แล้วแต่ที่ตลาดเขาบอกงี้นะ
ตลาดพ่อมีขายแล้วกูซื้อในห้าง
เขาบอกเขาซื้อในห้าง
ซื้อจากมองามวงวาน
เพื่อนเพื่อน เพื่อนๆแต่มาดูคลิปนี้ ไอ้แชมป์
เหี้ยอะไรล่ะ
มึงไปเปิดรหัสสิ อีโง่
มึงอะโง่
<laughs> กูโง่ เนี่ยนะอ่ะเพื่อนๆเขาบอกว่าน้ำหอมนี้ เขาไปซื้อมาจากห้าง
กูว่าซื้อก็ย่องกล้องวงจรใช่ป่ะกล้องวงจร
อ่ะอุ้ยตายนะตายตายตาย
มาติดเลยไอ้เหี้ย
อ่ะให้ดูแม่เทพดีกว่าให้ดูแม่เทพก่อนเขาบอกอะไรนะ
ซื้อจ้องวงกร
กล้องวงจร
กล้องวงจร
ให้ซื้อกล้องวงจรปิดมา
ปิดเลย
เขาท้าเลยนะเขาไม่ได้เอา อ่ะเพื่อนๆดูนี่ ดู มีดูชั้นสอง อ่ะนี่คือหลักฐานคืออะไรเนี่ยคือใครเนี่ยอุ้ยนั่นเจเลไลนั่นเจเลไลไม่ใช่น้ำหอมนั่นเจเลไลไม่ใช่น้ำหอมนะอุ้ยการมีเกิดเปิดเจเลไลดมนึกว่าน้ำหอม นึกว่าน้ำหอมนึกว่าน้ำหอม ถามหน่อยเถอะ
มันยังไม่เต็มตู้กูอ่ะกูต้องขโมยดิเหี้ย
อ่ะ <laughs> เมื่อกี้เถียงคอเป็นเอ็นเลย เถียงคอเป็นเอ็นเลย
มันมีหลักฐานพูดเถียงไม่ได้
เออเมื่อกี้บอกว่าอะไรแม่น้ำหอมมาจากไหนซื้อที่ไหนซื้อที่ห้าง
กูเห็นหลักฐานแล้ว
อะไรนี่คืออะไรห้างนี่มันรู้สึกเหมือนชั้นของเนี่ยห้าง
ห้างตรงนี้เหี้ย
เออ
ตรงนี้
เออนี่ดูห้างนี่ดูในคลิปนี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม
พอซื้อแล้วมันก็
เห็นไหม <laughs> แล้วมองไอเจเลไลท์เยลลี่อันนี้พี่นี้เขานึกว่าเป็นน้ำหอมมีการแกะดมมีการแกะดมอ่ะทวนให้ดูทวนให้ดูทวนให้เพื่อนดูอ่ะเพื่อนๆดูคลิปอันนี้เห็นไหมเห็นแม่ถือเจเลไลท์ไหม เปิดเจเลไลท์ดมนึกว่าน้ำหอม
โอ๊ยอาย
<laughs>
จ๊ะเอ๋
อย่ากบเกลือน อย่ากบเกลือนรู้ไหมว่า
วาย
ขวดละเท่าไหร่
ขวดละ5 บาท10 บาท
โอ้โหแต่ละขวดแรงๆทั้งเลยอาจจะดอไม่เกี่ยวจะดอนุกให้และตัวจิ๋วจิ๋ว4-5ตัวนี้มาจากไหน
เก็บเอาหน้าไปซื้อ
<laughs> แม่ลองดูตัวแม่สินะ อ่ะแม่ดู แม่ไม่อายกับการกระทำของแม่เหรอ แม่โกหกนุก
มึงเข้าใจไหม
แม่เถียงเป็นเอ็นเลย
กูไม่อายเพราะอะไรตรงชั้นนี่ร้านบ้านกูและของทุกอย่างมันของกูใช่ไหม
อะ อ้าว
ใช่ไหม
แต่ตอนแรกแม่ไม่ยอมรับแต่พอเห็นคลิปแม่ทำไมเอ๊ะ
ใช่ไหม
โมเม
นี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะแม่นะ
ศาลโดนจับสองเท่า
มึงอย่าเชื่อ
มือเสือก ดู
เหมือนกัน
ตอนแรกมีการบอกว่ามึงท้าให้เราไปติดกล้องวงจรปิดเลยติดกล้องวงจรปิดเลยและนี่
เวลากูจะขโมยกูก็หันกล้องไปทางอื่นก็ได้ไอ้ลูกกูก็ไม่ใช่โง่
เพื่อนๆแล้วดูสิอ่ะดูอ่ะใครที่มาเพิ่งมามาดูหลักฐานอ่ะใครที่เพิ่งมา
นี่คอยาวได้2 ขวดแล้วอันนี้
อ่ะใครที่เพิ่งมาดู
เนี่ยไอ้ขวดจิ๋ว กับขวดใหญ่
นี่คือหลักฐานคลิปวิดีโอเนี่ย
คอยาวอ่ะ
เอาเจเล่ไลท์มาดมอีกไอตัววุ้นวิตามินอะ
ก็กูไม่รู้นี่
<laughs>
กูอ่านพุทธิโปรไฟล์ไม่ออกนี่
แล้วแม่รู้ไหมว่าแม่เอามากี่ขวดซิ
เรื่องของกูชีวิตของกูอันนี้มันบ้านกู
กุด
ดีแม่ไม่ลองทา
เออดีแม่ไม่ลองทาดีแค่ดมนะเว้ยเนี่ยเพื่อนๆนี่คือหลักฐาน มีกุชชี่มีเดซี่มีจาดอมีบอสมีชิชาโด
กระดอนี่กูชอบที่สุดเลยกระดอเนี่ย
<laughs> แม่แต่คือแม่เข้าใจว่านุกไม่ได้ว่าอะไรแม่นะ
พอเลิกเล่นถ่ายกูอายแล้ว
แต่คือที่ว่านุกแค่อึ้งที่ว่าแม่เถียงคอเป็นเอ็นนะพี่นี้เขาบอกเลยมึงไปเอาเลยติดกล้องวงจรปิดเลยถ้ามึงคิดว่ากูขโมยเออกูไม่ได้เอาไปกูจะเอาไปทำเหี้ยอะไรของพันนั้นขี้หีกูอะไรประมาณนี้
ป้าจะดมถ้าขวดมันหอมขวดเล็กป้าจะชอบขวดชอบเล็กๆน้อยๆ
เพื่อนๆดูสิ ดูนี่แล้วเรามีคลิปหลักฐานหน้าแตกเลย
แล้วเปิดดมดู ถ้าไม่หอมกูไม่เอาฉุนๆกินแรงก็ไม่เล่น
แล้วเนี่ยมีคลิปพี่นี้มีคลิป เห็นไหม
เจเล่หอมไหม
เจเล่หอมไหมแม่ วิตามินอีหอมไหมแม่ <laughs> อย่าอายอย่าอาย
กูไม่อายหรอกคนอย่างกูมันด้านแล้ว
นุกบอกเลยนะว่านุกเชื่อคำพูดของคุณพ่อว่าพ่อเคยพูด
ตกลงอ่ะนั่นมันเหลือให้นี้ไปกี่ร้อยนะ
พ่อเคยพูด อะไร
ของเองอ่ะ
อ่ะฟังนะคะเพื่อนๆพ่อเขาเคยพูดกับนุกว่า
เอ้เนี่ย
คนอย่างแม่มึงอ่ะ
เหลือให้เองกี่ร้อยนะ
ถ้าไม่มีหลักฐานจับไม่ได้คาหนังคาเขา
เหลือพันเดียว หนูต้องให้ป้าแค่พัน
แม่มึงไม่เคยยอมรับหรอก
เออใช่เองต้องให้ป้า
พ่อนุกบอกกับนุกอย่างนี้เลยเพื่อนๆ พ่อนุกบอกอย่างนี้กับนุกเลยเพื่อนๆพ่อบอกว่าคนอย่างแม่มึงอ่ะถ้าไม่มีหลักฐานจับไม่ได้คาหนังคาเขาไม่มีวันยอมรับ
เออใช่ แป๊บเดียวเห็นป่ะ
วันนี้นุกมีหลักฐานเลยเป็นไงหน้าแตก หน้าแตก
กูทำกับพ่อมึงมามากแล้ว
หน้าแตก
บางทีกูจิกเงินในทีละหมื่นสองหมื่นกูยังจิกมาแล้ว
อ่ะเห็นไหมน่ะเห็นไหม
พ่อมึงตายไปแล้วกูพูดได้
เห็นไหมเพื่อนๆนะ
เนี่ยไอ้นี้มันไปนั่งกินเหล้าเงินอยู่ในนี้เป็นปึกเลยแบงค์พันทั้งนั้นเลย
อ่ะดูแม่เขาเล่าความหลังเล่าความหลัง
มันนั่งที่นี่มันหลุดใช่ปะ
ขโมยเงินพ่อแม่เขาไปขโมยเงินพ่อ 10,000
ป้าอยู่ร้านขายของป้าขายกับข้าวป้ามองเห็นไอ้เหี้ยแกล้งเดินมานั่งแกล้งมานั่งแมปหยิบปุ๊บ <laughs> แล้วปัญหา
โอ้ยสนุก
จะ
สนุกยายสนุกยาย
แล้วเสร็จแล้วพาลูกไปเที่ยวเข้าห้างดูหนังป่ะอีนี่ยังเล็กๆ
ขโมยเงินของเขา อ๋อขโมยเงินพ่อพาหนูไปเที่ยวห้างโอเคให้อภัย
ไปซื้อของซื้ออะไรแม่งเป็นปึกเลยแม่งยังไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยดีนะเป็นตรงข้ามไงป้าขายของขายกับข้าวอยู่
เนี่ยค่ะเพื่อนๆนี่คือนิสัยนะคะอีกด้านหนึ่งของคุณแม่เทพนะคะ
มองเห็นน่ะ กูไม่ได้ขโมยกูเก็บของพ่อมึงได้ไอ้นุก กูไม่ได้ขโมย
<laughs> แต่แม่เห็นว่ามันหล่นมาจากกระเป๋าพ่อ
มันทำงานนี้เอ้ยมันไม่เคยให้เงินป้าเต็มที่ลูกไม่สบายบางไงหลังตู้เย็น1,000ไอ้เหี้ย
ให้หรือไม่ให้แต่คำว่าขโมยห้ามทำ
กูไม่ได้ขโมยแม่เย็ดมันตกลงกูไปเก็บ
<laughs>
แบงค์พันเป็นปึกเลยมันจะไปซื้อของอ่ะ
แต่ในคลิป
พ่อมันรับเหมาไง
เมื่อกี้นี้คือแม่ขโมยนะ
อันนั้นกูไม่ได้ขโมยกูไปดูกูชอบกูหยิบเอาเลย กูดมกลิ่นแล้วกลิ่นไม่โสภากับกู
กูยอมแม่กู
ของเมื่อไหร่เมื่อเช้าเหรอขโมยเมื่อเช้าเหรอ
นี่
แล้วก็มันจะมีแล้วจะมีเจเล่จุ๊บจุ๊บจุ๊บมาคือหนูยังไม่ได้กินไงแต่หนูแกะเอาไว้แล้วเขาคิดว่าเป็นน้ำหอมก็แกะ
หลายวันแล้ว น้ำหอมพ่อมึงเหรอกูรู้เจเล่อะ
แล้วแกะแล้วดมทำไมดมทำไม
เหม็นอ่ะ ไม่กูถามว่า
ถ้ารู้ว่าเจเล่คือของกินดมทำไม
กูว่ามันเปรี้ยวหรือยังมันเสียหรือยังก็ลอยดู
ไม่จะดมทำไมจะดมทำไมถ้ารู้ว่าเจเล่ไม่ใช่น้ำหอมจะดมทำไม
เพราะมันเหลือน้อยมันกินอย่างมันเสียแล้วมั้งจะได้เปิดดมดู
อีแชมป์เปิดรหัสซิกูจะเปิดคลิปวิดีโอให้เพื่อนดูอีกทีตอนที่เขาหยิบเจเล่เอ้ยกูจะเปิดคลิปวิดีโอหลักฐานให้ดูตอนที่เขาหยิบเจเล่ไร้ดม
มึงอย่ากูดมสิว่ามันเปรี้ยวยัง
โอ้ยอย่า
เหี้ย สัตว์นี่
แชมป์เร็วๆกูไม่ไหวแล้วกูจะต้องแบบเผาแม่
ไอ้แชมป์ลูกกูเปล่าไอ้สัตว์
<laughs> เร็วๆมึงเปิดมาเร็วมันถึงทีกูแล้ววันนี้แหละทีกูแล้วกูจะขยี้
แม่ยืมเงินก่อนแล้วแม่ให้หน้านี้
แม่ให้แหลกลาน
ยืมเงินก่อน
วันนี้เป็นวันของ Nookkie Pretty กะเทยช่างฝัน
เดี๋ยวหน้าหนังหีเอ้ย
เอาเพื่อนๆดู เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเขารู้ว่าเจเล่เป็นน้ำหอมถ้ารู้ว่าเจเล่เป็น
เจเล่กูรู้กูซื้อมากินประจำไอ้เหี้ย
แล้วแกะดมทำไม
ฮัลโหล
แกะดมทำไม
อยู่ไหนเนี่ย
มันเสียหรือเปล่า
แกะดมทำไม
มึงจะมาขายกูได้ไง
แกะดมทำไมอ่ะ
เอ้าถ้ามันยังไม่เสียกูก็เอาใส่
อ๋อ มารับ
นี่
ตู้เย็น
ที่บ้านแม่เทพ
แล้วหยิบกระเป๋าดีออทำไม
เออเดี๋ยวไปหายาเดี๋ยวไปหา
บุษบาเขาแม่เขาไม่ตีพี่ลูกแม่เขาไม่ตีพี่
ของกินทุกอย่างมึงซื้อมามึงแดกไม่หมดกูต้องดมก่อน
แล้วนี่ที่ของแม่อยู่นี่ไหมนั่นที่ของนุกไหม
แล้วมันบ้านกูไหมนี่
บ้านนุก
บ้านกูไหม
แล้วนั่นที่ของนุกไหม นั่นที่ของนุกไหม
ดูมันกัดไหม
มันกัดมันไม่ให้ตีไง
มันไม่ ให้มันไม่ไอ้บุษบาไม่ยอมให้แม่ตีอ้ายบุษบา
บุษบาพาด
บุษบาไม่ยอมให้แม่เทพตีที่หลังอ่ะที่ใครที่มัน
ดีนะกูเวลากูปวดขี้กูจะไม่ไปขี้อะไรที่มึงไอ้เหี้ย
<laughs>
นี่มันบ้านกู
โอเคค่ะทริปนี้นะคะหาสาระไม่มีนะคะใครที่ต้องการหาสาระไปห้องสมุดแห่งชาตินะจ๊ะ18บวกโลกสวยไม่เหมาะนะคะ
ป้านี่เป็นคนที่ใช้น้ำหอมแบบนุ่มๆ
นะ เด็กๆนะคะใครที่จะดูก็ควรแยกแยะนะคะใครที่เล่นโทรศัพท์ไม่เป็น
แรงมาก
มันขยี้นี่หนู
แยกแยะไม่เป็นนะคะว่าโลกออนไลน์ต้องมีการแยกแยะอะไรยังไงไม่เป็นนะคะปุ่มโทรศัพท์ข้างๆมีกดปิดเลยนะคะไม่ต้องเล่นนะคะมันอันตรายนะคะมันไม่ดีนะจ๊ะนะเอาเป็นว่านุกกี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะหาคอนเทนต์แบบสดๆเรื่องจริง
แมสไหม อันนี้สำหรับพวกไอ้นี่ค่ะ
ไม่มี standby และก็ไม่มีสคริปต์มา
วันไหนมึงเรื่องตอแหลนะกูจะกระทืบหน้ามึงเลย
นุกจะเอามาขยี้แม่เทพให้แหลกเลยค่ะเพื่อนๆให้แหลกเลยค่ะ
ทิ้งทิ้งไหน
แม่
อะไร
ไปตำรวจไปโรงพักแจ้งตำรวจไว้แล้ว
ไม่เอาเดี๋ยวตำรวจจับดูกูกลัว
<laughs> อุ้ยตายแล้วทำตัวน่ารักเอา bye bye เพื่อนๆหน่อย
bye bye ลูกหลานอย่าให้มันเอาแม่ไปหาตำรวจเด้อ
แล้วบอกเพื่อนๆด้วยว่าสิ่งที่แม่ทำมันผิดอย่าลอกเลียนแบบ
สิ่งที่แม่ทำมันถูกที่อะไร เลี้ยน
<laughs> ห้ามลอกเลียนแบบ
เอาล่อเลี้ยนไปเลยเพราะมันของลูกเขาก็จำเป็น
<laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆสามารถลอกเลียนแบบได้นะคะแต่ต้องทำกับลูกเราเท่านั้นนะคะอย่าไปทำคนอื่นนะโดนตำรวจจับตายห่านะคะโอเคค่ะบ๊ายบายนะคะคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกันนะจ๊ะบ๊ายบาย
เดี๋ยวกูจะพูดธุระไอ้นี้กับเอาเสร็จที่